สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมอู at Spin Nine ครับ ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Apple นะครับที่คูเปอร์ติโนสหรัฐอเมริกาครับ แน่นอนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ หรือว่าเมื่อเช้านี้ตามเวลาที่นี่นะครับ เรามีงานเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Apple ครับ อย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับว่า Apple กำลังจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่นะครับซึ่งเป็นการเปิดตัว iPhone นอกรอบเป็นครั้งแรกนะครับไม่ใช่ iPhone เจ็ด แต่เป็น iPhone ที่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมรวมถึงมี iPad ใหม่และมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีการอัปเดตมากมายอีกด้วยนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ผมพามาชมถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ผลิตภัณฑ์แรกที่ Apple เปิดตัวในวันนี้คือ iPhone รุ่นใหม่ครับ แต่ยังไม่ใช่ iPhone เจ็ด อย่างที่หลายคนเฝ้ารอหรือว่าลือกันนะครับ Apple เปิดตัว iPhone ใหม่ในชื่อ iPhone SE ซึ่งเป็นการเปิดตัว iPhone นอกรอบเป็นครั้งแรก ฉีกกฎการเปิดตัว iPhone ปีละหนึ่งครั้ง แยกออกมาเป็น iPhone ขนาดเล็กในชื่อรุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน โดย iPhone SE เป็น iPhone ขนาดหน้าจอ สี่ นิ้ว หรือเทียบเท่าขนาดของ iPhone ห้า และ ห้า เอส เดิม เพียงแต่มีการปรับปรุงสเปค ให้มีความแรงมากขึ้น หน้าจอชัดขึ้น กล้องดีขึ้น และอัดฟีเจอร์ต่างๆ แบบจัดเต็ม สมกับเป็น iPhone ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบหก iPhone SE ใช้ดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ iPhone ห้า เอส เดิมค่อนข้างมากเลยครับ ดีไซน์โดยรวมภายนอกอาจจะแยกกับรุ่นเดิมได้ลำบากพอสมควร โดยมีสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนมากที่สุด คือเรื่องสีสันของตัวเครื่อง ที่ถูกเพิ่มสี in trend อย่างสีชมพู rose gold เข้าไปเป็นครั้งแรก แต่ถ้าพูดถึงสเปคภายในแล้ว ต้องบอกว่านี่คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนขนาดหน้าจอ สี่ นิ้ว ที่ทรงพลังที่สุดในตลาดปัจจุบันครับ เริ่มจากการใช้ชิป ซี พี ยู ตัวเดียวกับ iPhone หก เอส รุ่นท็อปสุดใน line-up ปัจจุบัน และกล้องก็อัปเกรดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โดยกล้องหลัง iSight ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อม True Tone Flash ถ่ายวิดีโอได้ระดับ โฟร์ เค และรองรับ Live Photo ไม่แพ้ iPhone รุ่นพี่อย่าง iPhone หก เอส เอาเหมือนกัน เรื่องการเชื่อมต่อก็มีการรองรับ แอล ที อี และ Wi-Fi ได้เร็วขึ้น เรียกได้ว่าทุกคนที่อยากได้โทรศัพท์หน้าจอไซส์นี้ต้องหลงรักมันอย่างแน่นอนเลยครับ iPhone SE เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ สี สอง ความจุ คือขนาด สิบหก กิกะไบต์ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ คูณเป็นเงินไทยแล้วเริ่มต้นเพียงไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และไปแพงสุดก็ยังไม่เกิน สองหมื่น บาทอยู่ดี ถือได้ว่าเป็นราคา iPhone ใหม่ที่จับต้องได้และน่าสนใจอย่างมากทีเดียว เบื้องต้นมีกำหนดวางขายในบ้านเราไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ถัดมาเป็นในส่วนของ iPad บ้าง ที่รอบนี้ Apple เปิดตัว iPad Pro เพิ่มเติมขึ้นอีกหนึ่งขนาดหน้าจอ จากเดิมที่ iPad Pro มีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดเก้า นิ้ว ก็มีการเปิดตัวขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ที่เป็นขนาดของ iPad มาตรฐานเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งรุ่น เปิดตัวเลือกให้กับผู้ที่ต้องการใช้งาน iPad ในลักษณะงานที่ซับซ้อนขึ้น เพราะใน iPad Pro ก็จะมาพร้อมกับการรองรับอุปกรณ์เสริมที่ทุกคนหลงรักจาก iPad Pro รุ่นใหญ่ นั่นก็คือ Apple Pencil ดินสอดิจิตอล และ Smart Keyboard เคสคีย์บอร์ดที่สามารถพิมพ์ได้อย่างถนัดมือนั่นเองครับ สเปคของ iPad Pro ขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว น่าสนใจอย่างมากครับ เพราะอัดแน่นมาด้วยสเปคตัวท็อป เพื่อเปิดทางให้กับผู้ที่ต้องการใช้งาน iPad ในไซส์มาตรฐานนี้ มาทดแทนกับ พี ซี เครื่องเก่าที่อาจจะใช้อยู่เดิม หรือจะอัปเกรดจาก iPad รุ่นเดิมขึ้นมาใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหน้าจอ ที่เปิดตัวเทคโนโลยี True Tone Display หน้าจอ Retina ที่สามารถปรับโทนสีได้เองตามสภาพแสงที่ใช้งานในขณะนั้นๆ เพื่อให้สีสันที่สมจริง และเป็นธรรมชาติในแบบที่มันควรจะเป็น ในส่วนของกล้องก็มีการปรับปรุงมาใช้กล้องที่ดีที่สุดในบรรดา iPad ทุกรุ่น ความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมโฟกัสพิกเซลที่จับโฟกัสได้เร็วขึ้น รองรับการถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค และรองรับการถ่ายพาโนรามาที่ให้ความละเอียดได้สูงถึง หกสิบสาม ล้านพิกเซล ทางด้านดีไซน์ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้ว มีความบางเพียง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร โดยรวมแล้วถือว่าเป็น iPad ไซส์มาตรฐานที่น่าใช้งานมากที่สุดในปัจจุบันครับ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้ว เปิดตัวทั้งหมด สี่ สี ตามสี in trend ของ iPhone นั่นก็คือสีเงิน สีเทา สีทอง และครั้งแรกของ iPad ที่มีสีชมพู Rose Gold มีมาให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุ คือ สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และครั้งแรกที่เปิดตัวขนาดความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในราคาไทย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท นอกเหนือจาก iPhone SE และ iPad Pro ใหม่แล้ว Apple ยังมีการอัปเดตสายนาฬิกา Apple Watch ใหม่ ทั้งวัสดุและสีใหม่เพิ่มเติม รวมถึงประกาศลดราคา Apple Watch เป็นครั้งแรก เหลือราคาเริ่มต้นในไทยเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ทางด้านซอฟต์แวร์ Apple ประกาศอัปเดต iOS เวอร์ชัน เก้าจุดสาม ด้วยฟีเจอร์ใหม่มากมายที่จะสามารถอัปเดตได้ภายในวันที่ทำการเปิดตัวนี้ และปิดท้ายด้วยการประกาศเปิดสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ Apple ที่เราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างครั้งแรกภายในปี สองพันสิบเจ็ด หรือปีหน้านี้เองครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับที่ Apple นะครับได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันนี้นะครับเราได้เห็นหลายตัวเลยครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นเล็กแต่สเปคแรงนะครับรวมถึง iPad Pro ในไซส์ใหม่นะครับแล้วก็ยังมีสาย Apple Watch สีสวยๆให้ได้เลือกใช้อีกมากมายเลยครับอูแอดสปินไนครับรายงานจากคูเปอร์ติโนสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต